สวัสดีครับนานาก็ มีนานาหลายเจ้านะครับ ก็สั่งงานมาที่ว่าเปลี่ยนสามารถที่จะเปลี่ยนหัวได้นะครับ เปลี่ยนเหยื่อได้หลายเจ้านะครับ ก็เดี๋ยวโฟกัสก่อนนะครับ ก็มาดูฟังก์ชันการทำงานของมันนะครับ ตรงนี้เป็นท่อพลาสติกนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็มาดูวิธีใช้นะครับ ก็จะรีวิวให้ดูนะครับ ง่ายๆนะครับ เปลี่ยนได้ทุกเหยื่อนะครับ ที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ดันขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเหยื่อใส่นะครับ นะฮะอย่างนี้นะครับ ที่สำคัญคือต้องตอนใส่ต้องให้แน่นๆนะครับ ดันกลับมานะบิดบิดให้แน่นๆนะครับ เท่านี้นะครับก็จะใส่ได้ทุกเหยื่อนะครับ ต้องการจะเปลี่ยนเหยื่อไหนก็ใส่ได้หมดนะครับ ส่วนบางคนสงสัยใน ฟังก์ชันการทำงานของสปริงนะครับ มันทำงานยังไง มันไม่ใช่เด้งนะครับ มันไม่ใช่เด้งด้วยตัวมันเองนะครับ สปริงตัวนี้นะครับ มันจะเป็นการทำงานแบบนี้นะครับ ผมนะฮะ แบบนี้นะครับ นี่ดูนะครับ นี่ฮะเห็นนะฮะ นี่ฮะพอมันหมุนนะครับใบพัดหมุนนะฮะมันจะยกนะฮะยกใบพัดขึ้นนะครับ ยกขึ้นนะครับหมุนแล้วก็ตกล่องนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ แบบนี้นะครับ หมุนนะฮะยกขึ้นนะฮะตกล่องนะครับ หมุนยกขึ้นนะฮะตกล่องพอหมุนเร็วก็จะมันเหมือนเขียดวิ่งนะครับ นะฮะใบพัดก็จะตีมันเขียดวิ่งนะกระตุกอย่างนี้นะครับ กระตุกขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะครับ นี่คือฟังก์ชันการทำงานของสปริงนะครับ ส่วนบางคนนะครับ ใช้เหยื่อเบานะครับ ถ้าเป็นเหยื่อท้องแบนหรือเหยื่อเบานะครับ ก็ให้นานาสามารถเอาไฟแช็กลนตรงนี้นะครับนะฮะ สปริงมีสองท่อนนะครับ ท่อนนี้นะครับจะหยอดกาวไว้นะครับ เอาไฟแช็กลนนะครับแล้วเลื่อนลงมาได้นะครับ พอเลื่อนลงมามันจะกินน้ำมากขึ้นนะครับ ผมนะฮะแต่ถ้าเลื่อนลงไปสุดนะครับ มันเสียงมันจะหายนะครับ ก็กะเอาเองนะครับ แต่ที่ตั้งมาให้นี่คือพอดีแล้วนะครับ บางคนไม่อยากหยอดกาวก็เอานะครับ เอาหัวเบ็ดลงนะครับ ลงน้ำก็จะเสียงดังเหมือนเดิมนะครับ แค่ชี้ลงน้ำพร้อมสับนะฮะปลากัดปุ๊บสับได้เลยนะครับ ผมนะฮะตอนนี้ก็จะได้ฟังก์ชันการทำงานของสปริงนะครับ ไขข้อข้องใจนะครับว่า ฟังก์ชันการทำงานของสปริงตัวนี้ทำงานแบบไหนนะครับ นี่นะครับดูนะครับ วิ่งตกล่องนะครับ เดี๋ยวปรับโฟกัสให้นะครับ แบบนี้นะครับ วิ่งตกล่องนะครับ เห็นไหมครับ พอใบพัดหมุนปุ๊บนะฮะมันจะเกี่ยวบ้างตกล่องบ้างขึ้นลงอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ เนี่ยตกล่องแบบนี้นะครับ ขึ้นตกล่อง ขึ้นตกล่องนะครับนะฮะโอเคครับ ก็ สมมุติถ้าน้องๆคนไหนที่จะทำก็ทำได้นะครับท่อยางใส่ก็ได้นะครับ ให้มีความสูงนะครับใบพัดใบพัดทั่วไปก็ใส่ได้นะครับนะฮะ ใบพัดทั่วไปก็ใส่ได้นะครับ พอมีความสูงมันจะเป็นการตบน้ำนะเสียงจะจากพรึดก็จะเป็นปัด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 นะครับผมนะฮะก็ ฝากไว้ด้วยครับน้องๆคนไหนอยากจะทำเหยื่อใช้นะฮะ ก็ดูคลิปด้านล่างเลยครับผมนะฮะคนที่มีเวลาทำก็สั่งได้นะครับตอนนี้ก็ทำส่งสามเจ้านะครับ ก็จะส่งให้พร้อมกันวันศุกร์ทีเดียวเลยนะครับใครข้องใจว่า ตรงนี้คือวิธีการใช้ยังไงนะครับ ก็มาอธิบายให้ฟังนะครับ ของวิธีการใช้ของสปริงนะครับผมถ้าเปลี่ยนได้ทุกเหยื่อนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมนะฮะ